พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
นี่ละอันจุ่มกันอยู่ที่ละ
เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลือกเอาควายไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อนะครับห่างหายกัน สองสาม มื้อว่างหันนะครับค่ายติดงานประกวดพี่น้องเฮา ไปเล่นไปเที่ยวงานประกวดอยู่นะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลือกเอาควายไปเลี้ยงพี่น้องเฮามีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องครับมาฮู้จักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวครับ
น้องหน่อยจ้า
ที่อยู่มา
บ้านกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นค่ะ
บ้านกระนวนขึ้นตำบลกระนวนเนาะ
แม่นค่ะ
อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นพี่น้องเฮา จักตัวครับมื้อนี้
มื้อนี้มีสามรายการค่ะ
สามรายการ มีแต่ตัว
มีแม่ลูกแม่สาวท้องแรกแล้วก็แม่สาวน้อยค่ะ
อืม นี่นะครับ แม่ท้องนะครับแม่ลูกแล้วก็สาวน้อยพี่น้องเฮา ผู้ใดหาแม่ลูกอยู่เด้อพี่น้องเด้อสูงสูงนะครับ มีให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องเฮานี่ เอาเบอร์โทรเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สามเก้าสี่
สามเก้าสี่
เก้าสามสามห้าค่ะ
เก้าสามสามห้า โอ้ เบิ่งขันรายการแล้วกันพี่น้องครับ ควายน้อยทรงผมเห่งเกียร์พี่น้องเฮา ตัวนี้นะครับ
เพชรน้ำโขงสองเดือนได้ค่ะนะ
ลูกสาวเพชรลำโขงสองเดือนแต่ว่าขานี่ใหญ่กว่าควายสี่เดือนพี่น้องครับป๊าด เบิ่ง ทรงผมโอ้ยสิทรงหยังบ่พี่น้องเฮานี่
เข้ากล้องน้ำมูทุกรอบ
<laughs> ตัวนี้ถือถามดูเป็นไห้พี่น้องเฮานี่ เบิ่งเนี่ย
ควายลูกคอกค่ะควายลูกคอก
อันนี้คือควายลูกคอกเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นพัฒนานะครับอยู่คอกอยู่รักเพิ่นก็มีพี่น้องเฮา อันนี้แม่มันใหญ่ปานใดเหรอ
แม่ร้อยสี่สิบสี่ค่ะ
แม่ร้อยสี่สิบสี่เด้อพี่น้องเด้อ
ลูกแรกเพิ่นค่ะนี่
นี่นะครับอันนี้มาโชว์ซื้อนะครับออกมาเล่นน้ำมูก็เลย
มาทุกคลิป
เห็นแข้งเห็นขาพี่น้องเฮาก็เลยให้พี่น้องเบิ่งนะครับนี่คือลูกสาวเพชรลำโขงนะครับสองเดือน เกิดจากแม่ร้อยสี่สิบสี่นะครับ แข้งขาพวกย่างใหญ่นะครับขาใหญ่ก็ควายสี่ห้าเดือนเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะ <laughs> เดี๋ยวสิเทียบเบิ่งเด้อมามาเบิ่งหมู่เฮาสิเปิดสิแบ่งเฮา
จ้ะ
ตัวแรกแหกมัน
ตัวแรกเป็นแม่สาวท้องแรกค่ะ
แม่สาวท้องแรก
ความสูงร้อยสี่สิบหกค่ะ
ร้อยสี่สิบหกครับความสูงเพิ่น เท่าใด
ท้องท้องหกเดือนบิ๊กเบิร์ดค่ะ
ท้องบิ๊กเบิร์ดหกเดือน
หกเดือนแม่นค่ะ
อู้
ตัวเพิ่นนี่เป็นลูกสาวของเจ้าซันค่ะ
ลูกสาวเจ้าสั้นพี่น้องครับ ท้องแรกพี่น้องเฮา นี่สูงร้อย สี่สิบหกนะครับ
ร้อยห้าสิบจังไดก็มาแน่นอนค่ะเนี่ย
อนาคตนะครับ อนาคตรุ่นร้อยห้าสิบเพิ่นว่า ถ่ายไงเนื้อหนังหนาตึบนะครับตอนนี้
รับประกันความหนาความใหญ่ค่ะเนี่ย
ท้องจักเดือนก่อน
ท้องหกเดือนแล้วค่ะ
หกเดือนเนาะ
จ้ะ
อู้ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับลูกสาวเจ้าสั้น
จ้ะ
ท้องกับบิ๊กเบิร์ด
ท้องกับบิ๊กเบิร์ดหกเดือนแล้วค่ะ
หกเดือน เท่าไรครับอยากได้
อยากได้ เปิดไว้หนึ่งแสนห้าหมื่นค่ะ
เปิดไว้หนึ่งแสนกับห้าหมื่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นราคาเปิดราคาห้องพี่น้องเฮา เนี่ยผู้ใดหาควายอ่างควายใหญ่นะครับ
แม่บอกยืนคอกค่ะ
มี มีสายเลือดใส่ได้แล้วนะครับ พูดนะ เอาเบิ้งมุมไกลๆพี่น้องเฮา ย่างให้พี่น้องเบิ้งนะครับแข้งขา กระดูกกระเดี่ยว กึบมาเบิ้งอัตลักษณ์เพิ่นมาเนี่ย ตาแต้มนะครับแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวพี่น้องเฮาแต่ว่าเจียกขี้ตมจักน้อยพี่น้องครับ
จ้ะ
อ่ามีกำไรหลังนะครับกำไรหนามีข้างล่างพี่น้องเฮา ลำโตดีหนาดีพี่น้องครับ อ่างตัวนี้ ท้ายยังยกสูงพี่น้องครับที่ใหญ่ไปอีกหลายอยู่ดอก พอเพิ่นเขาจะได้ฟันแท้
คู่เดียวค่ะ
คู่เดียวเนาะ
แมนค่ะ
นี่นะครับ
ฟันแท้หนึ่งคู่
โอ้ใหญ่เลยพี่น้องเฮา พุ่น
รับประกันความใหญ่ความหนาค่ะเนี่ย
ท้ายเพิ่น เบิ่งถ่ายเบิ่งหางเบิ่งแข้งเบิ่งขา เล็บน้อยกอดดีนะครับเล็บน้อยงามตัวนี้พี่น้องเฮา ตัวนี้เล็บน้อยงามเลยนะครับเอ้าจะไปกินนมเขา
พูดแม่เธออยู่ในคอก
ของเขานมสาวดินั่นจะไปกินนมเขา
คุณแม่เธออยู่คอกใบบุญ
โอ้พุ่นน่ะ
นมเขาชมพูอองตอง
อ่า
นมเขาชมพูอองตองอยู่พุ่นนะ พุ่นนะนมกำลังไข่ค่ะนะ
นี่นะครับ นมตึงแล้วเนาะ
นมตึงแล้วค่ะ
นมตึงแล้วเด้อพี่น้องเฮา โอ้ตรงกล้วยตัวนี้หัวนมงามพี่น้องครับหัวนมใหญ่ดี
หัวนมใหญ่ดีค่ะ
เพียงกันมับเลยนะครับ ถ่ายดีเงาหางดี ต้นตัวลำชิงดีเข่าข้อดีอ้างเลิกดีพี่น้องครับ หนึ่งแสนครับ
หาหมื่นค่ะ
ห้าหมื่น เป็นราคาเปิดราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะต่อรองได้ค่ะ
นี่ต่อรองได้นะครับต่อรองได้ แบบสวยแบบงามเลยพี่น้องเฮา ส่งให้ได้ทุกมองเนาะ
ทุกที่ค่ะ
ทุกที่ที่อยากได้
หน้าเขา
อยากได้เข้าไปเลี้ยงโทรมาทักมา
เขาใหญ่เปิดดีค่ะ
นะครับ ก้นเขาใหญ่ หน้าตาใหญ่ ตาใหญ่ดังใหญ่ปากใหญ่เลี้ยงง่ายควายแบบนี้พี่น้องเฮา คุณ อุ้ยปันข้อยผูพี่น้องครับ
เฮิกดีค่ะ
เห็ดอ่างลางอยู่พวกนี้ โธ่คักขนาดตำนี้มีเนาะ
บ่ค่ะรับประกันตำหนิค่ะรับประกันท้อง
อ้าวรับประกันนี้รับประกันทองให้พร้อมตรวจแล้วอุลตราซาวด์แล้วเรียบร้อย
แม่นค่ะ
ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา ตัวได้บ่เนี่ยแม่สาววะ
เอาแม่สาวเลยค่ะ
โอ้หางแม่นี่ไหม เอาผู้ใดหาสาวหน่อยนะครับสายพัฒนา งามๆอ้วนดี ตัวนี้นะครับเนื้อหนังได้ เอายืนสวยๆละ
มาลูกมา
ฟันน้ำนมเนาะตัวนี้เนาะ
ฟันน้ำนมค่ะ
ยืนงามลูกยืนงามให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำ
ถอยหลัง
ขาล่างอีกขาหนึ่ง พอ จึกเอารายละเอียดมาเลยครับ
แม่นี่เป็น แม่สาวค่ะแม่สาวฟันน้ำนม ความสูงร้อยสามสิบหกค่ะ
แม่สาวฟันน้ำนมความสูงร้อยสามสิบหกพี่น้องครับ
แม่นค่ะโตเพื่อนนี่เกิดจากการผสมโตมาเป็นของลูกชายของเก่าเจริญค่ะ
โอ้เป็นเอาเพิ่นมีศักดิ์เป็นหลานเก่าเจริญเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ
นะครับต้นตัวยาวดีสีดอกเหล้าสวยเลยพี่น้องเฮา หางเลิกหางลามดีนะครับหางนี่ถึงก้อยเลยพี่น้องครับนี่ ถ่ายงามพี่น้องเฮาต้นโตดีลำชิ่งถือว่าใส่ได้นะครับ งามเรียบดี ผุน ฟันน้ำนม
หัวโหนกดี
สูงร้อยสามสิบหกดิ
จ้า
อายุก็สิประมาณปีครึ่งได้เนาะ
แม่นค่ะปีห้าเดือนค่ะห้าหกเดือน
นี่นะครับ
ฟันน้ำนม
ยางงามเลยพี่น้องเฮาหัวโหนกดีเนาะ
หัวโหนกดีค่ะเนี่ยหัวโหนก
หัวโหนกดีพี่น้องครับตาแต้มนะครับแก้มสองจ้ำข้อกับสองอ่องพี่น้องเฮา
ตา เบ้าตาใหญ่ดี
ถุงน่องขาวกำไรหลังกำไรหนาเมียงล่าง เท่าไรอยากได้ตัวนี้
ตัวนี้ ว่าไว้สามหมื่นหกพันค่ะ
เอา สูงร้อยสามสิบหก ราคากับสามหมื่นหก
<laughs> แม่นค่ะ
เลขสิบออก สามหกติ <laughs>
บ่แน่เด้งว่าหนา
เอาพี่น้องเฮานี่นะครับต้นตัวลำชิงและเบิ้งถ่ายเพิ่น นี่
ท้ายดีหางยาวค่ะ
เอายางอ้อมให้พี่น้องเบิ้งเลยนะครับปั้นข้าวจี้ใหญ่ดีอยู่ตัวนี้ครับ ก็รุ่นร้อยสี่สิบได้เนาะตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ
รุ่นร้อยสี่สิบได้เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้งามดีตำนี้มีเนาะ
บ่ค่ะรับประกันตำหนิสากลทั่วไปค่ะ
โอ้ สีเหลืองดอกเหล้าดีพี่น้องเฮาสีดอกเหล้างาม
สีดีค่ะเลี้ยงง่ายกินเก่ง
พูน สวงเต็มหมอรอดีดีพี่น้องครับ เป็นตะกินยาดีอยู่ ขวด
เทิงหู
ตากง่ายดี หน้าเอื้อกง่ายไหลกว้าง
ถอยไปลูก
หน้าตาหัวหมูหมูเลยพี่น้องเฮา
ยกดีเขาคอดีขึ้นอย่างนั้น
อีกขาหนึ่งพอ โอ้งามงามพี่น้องเฮาถือว่าใส่ได้นะครับได้การอยู่ กับราคาที่ พี่น้องเอาไปพัฒนาต่อได้นะครับผู้ทุนหน่อยงบหน่อย สามหมื่นหกพัน บาท
สามหมื่นหกพันบาทค่ะ
นี่นะครับ
หัวหมูหมู
อันราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นต่อได้อีกเด้อนี่ ต่อเอาต่อเอาอยากได้เท่าไรต่อเอานี่ พุ่นน่ะสวยมากๆพี่น้องเฮา ถือว่าพ่อเลี้ยงนะครับผู้ใดงบหน่อยทุนหน่อยเอาสิไปเลี้ยงพี่น้องเฮานี่เลี้ยงปีจักน้อยก็สิเฉียวล้นก็พ่อผสมได้นะครับ พัฒนาไปอีกหาพอดีๆใส่น้ำบัตรเนาะ
แขวยังแน่นๆอยู่ค่ะ
ได้การพี่น้องเฮานี่เบิ่ง
ยกดีเขาคอดี
ยิงเขียวแล้วพี่น้องเฮา ฟันน้ำนมนะครับ สาว ฟันน้ำนมพี่น้องเฮา สวยๆไม่มีตำหนิ
จ้า
ส่งฟรีให้คือเก่า
ส่งฟรีคือเก่าค่ะ
สามหมื่นหกพัน บาท
สามหมื่นหกพัน บาทความสูงร้อยสามสิบหก
ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา ตำหนิบ่มีประกันให้พร้อม
จ้า
เอาพี่น้องครับมาเบิ่งจุดสุดท้ายบาดนี้ พี่น้องผู้ใดหาควายตัวสูงๆเลยพี่น้องเด้อนะครับ ตัวนี้เลยพี่น้องเฮา เอารายละเอียดมาเลยครับ
ชุดนี้เป็นโค้มแม่ลูกค่ะ
ครับ
ลูกสาวตัวเมียค่ะอายุสี่เดือน
ลูกตัวเมีย
แม่นค่ะ
แม่เพิ่นได้ได้ยักลูกแล้วครับเนี่ย
แม่เพิ่นลูกแรกเพิ่นค่ะนี่
ลูกแรกเลยเนาะ
แม่นค่ะ
แม่เพิ่นได้เฉียวคู่แล้วเนาะ
แม่ได้เขียวสามคู่ค่ะ
ได้เฉียวสามคู่พี่น้องครับได้เป็นลูกแรกนะครับแต่ว่าอยากโตน้ำเลี้ยงจักหน่อย
แม่นค่ะความสูงของแม่ร้อยสี่สิบห้าค่ะ
แม่สูงร้อยสี่สิบห้ากับลูกสาวนะครับลูกไผครับนี่
ลูกสาวสร้างอุดรสี่เดือนค่ะ
โอ้โห มันเป็นแปดร้อยเศร้าด้วยนี่
ร้อยยี่สิบเอ็ดเซนแล้วค่ะ
อืมปาด
เบื้องขา
เบิ่งในพี่น้องเฮาแข้งขานะครับพูดนะ ปาดขาใหญ่ก็แม่แล้วนะครับเบิ่งเอาเลยพุ่น เอาเปรียบเทียบเลยนะครับเบิ่งเนี่ยขาหลังใหญ่ก็แม่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้สร้างอุดรนี่แน่นอนอีหลีนะครับ
แม่เพิ่นผสมเพชรลำโขงไปสิบมือแล้วค่ะ
แม่เพิ่นผสมผสมเพชรลำโขงไว้แล้วสิบมือ
จ้ะ
ความสูงเพิ่นร้อยสี่สิบห้าลูกแรก
แม่นค่ะลูกแรก
ฟันแท้
ฟันแท้สามคู่
สามคู่พี่น้องครับ ได้เฉียวแท้สามคู่ได้อพี่น้องเด้อหน้าตาดีวงเขาดี ตัวนี้ตกได้น้ำเลี้ยง
ตกน้ำยังอยากน้อยค่ะ
เท่าไดอยากได้
อยากได้เจ็ดหมื่นเก้าพันค่ะ
มีร้อยสี่สิบห้าแม่ลูกเจ็ดหมื่นกับเก้าพันพี่น้องเฮาซื้อเอาอนาคต ลูกนะครับแต่ว่าแม่ก็
ส่งลูกดีอยู่ด้วยค่ะ
สิ สิว่าสิลายบ่เพิ่นก็เป็นควายไหนมนะครับแล้วก็ควาย
แม่นค่ะลูกแม่ลูกยังกินนมอยู่
เจ้าของเพิ่นสิบ่ดูแลเด้เนาะตัวนี้เนาะ
จ้า
เจ้าของเพิ่นสิบ่คอยเอาหญ้าเอายูให้มันกินพี่น้องครับเนี่ย โอ้ยผู้ใดมีหญ้ามีหยังเอาไปใส่เด้อพี่น้องเด้อนี่ควายแม่นี่ส่งลูกเก่งเด้ เบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องครับว้าสี่เดือนพี่น้องเฮา เป็นตะน้ำนมดีแห้งเดี๋ยวมันไกลกันแถมแม่กับลูกแม่
แม่อยากจ้อยน้ำลูกแล้วค่ะลูกกินนมอยู่
ป้าดตัวพี่น้องครับ ลูกแม่เป็นตะนายเถอะบ่นะ โอ้ยมาไกลกันกับแม่แต่ลูกแม่
ผู้ดังปึ้งๆแต่ลูกเพิ่นก็ได้
เออลูกสร้างอุดรนะครับท้ายยกขับคักเลยพี่น้องเฮาผลท้ายสั้นเกิงเดิงเลย ค่อยหนาขนาดพี่น้องครับแข้งขานี่ขาเง่า ขาใหญ่ เกินแม่พี่น้องครับควายตัวนี้ถือว่าเป็นแม่พันธุ์ทรงลูกอีกตัวหนึ่งเลยพี่น้องเฮานี่ผู้ใดหาแม่ทรงลูกพี่น้องครับแม่บ่เก่งดอกพี่น้องเฮาแต่ว่าลูกนี่ต้องยอมรับนะครับว่าเพิ่นทรงลูกดีพี่น้องเฮานี่เบิ่งด้วยสายตาแล้วนะครับ เบิ่งเลยพี่น้องครับ แน่นอนบ่พูดนะ ถ่ายยังไกลกันครับเด้อกับแม่ <laughs> โอ้ใจลูกคือแน่นอนแต่ว่าใส่พอได้เป็นพอนั่นบ่ใช่ไหม ป้าดลูกตรงทีรีเลยขาเพิ่นพูดนะ เท่าไรก็ราคาเนี่ย
เจ็ดหมื่นเก้าพันค่ะ
อุ้ยราคาแม่พี่น้องเฮาเอาเอาไปใส่หญ้าเด้อพี่น้องเด้ออ้วนตึบขึ้นมาเป็นอีกราคาไม่พี่น้องครับนี่
กับความสูงแม่ร้อยสี่ห้า
เอาไปเลี้ยงให้มันอ้วนนะครับไว้จะขายขวมแสนพี่น้องเฮาเนี่ย เบิ่งเนี่ยโอ้ลูกนี่เขาเกี่ยวทั้งสองข้างตัวนี้ไหม
จ้าแม่กับเขาแก้ว
อู้งามเลยพี่น้องนี่นี่นี่เขาเกี่ยวได้พี่น้องครับนี่ เขาเกี่ยวทั้งสองข้างเลยนะครับเห็นชัดเจนงามเลยพี่น้องเฮาพุ่น ทั้งสองข้างเลยหูดีพร้อมตัวเลย
หู้บักคักค่ะ
อืมว้าดีละพี่น้องพอบ่ลูก
<laughs>
โอ้แน่นอนขนาดเลยพี่น้องครับเอาเอาร้อยสี่หาเด้อแม่เพิ่นพี่น้องเฮา เราก็ใช้ลูกมาแบบนี้แล้วพี่น้องครับสี่เดือนสูงร้อยยี่สิบแล้วนะครับยี่สิบเอ็ดแล้วเนาะ
แม่นค่ะ วัดมังหันในร้อยยี่สิบเอ็ด
ปื๊ดพี่น้องเฮาพุ่นแม่ถ่ายไหมมาไกลกันกับแม่เนี่ยแต่พวกนี้
หู้ไร
คันไปกินนมบ่เสียเด้อว่าแม่กับลูกนี่ <laughs>
กินนมตาบตาบค่ะเนี่ย
เออกินนมอยู่เนาะ
กินนมค่ะ
ป๊าดสี่เดือนพี่น้องครับ
ควันดี
โอ้งาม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 ใจลูกไหมเอาเป็นแม่พันธุ์ทรงลูกอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าเลี้ยงอ้วนเพิ่นก็สิเป็นตัวเจ้งตัวหนึ่งนะพี่น้องเฮาหน้าตาเพิ่นดีนะครับควายแม่นี่ เพิ่นทางเขาเพิ่นสวยเลย ร้อยสี่สิบห้าพี่น้องเฮา
แม่กันนาหวานลูกกันนาหวาน
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน ขาแข็งแม่มาไก่กันกับแม่เนี่ยแต่ป๊าด <laughs> โอ้ใจลูกดีแม่แม่นี่ใจลูกดีพี่น้องเฮา
ลูกเพิ่นเอาไปรุ่นร้อยห้าสิบค่ะ
แมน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 เอาอนาคตนะครับลูกนี่เอาไปรุ่นร้อยห้าสิบอยู่ที่น้ำเลี้ยงพี่น้องเฮาบ้านนี่
จ้าแม่ก็ร้อยสี่ห้าแล้ว
เพราะว่า สี่เดือนร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วพี่น้องเฮา นี่ ถือว่ามาดีเลยว่าธรรมดาแล้วก็คอแข้งคอขานี่ไกลกันก็แม่หลายนะครับไปคนละประเทศเลยพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ เบิ่งเนี่ย โอ้แน่นอน
เหยียดดีขนาด
หมดแล้วเนาะ
เบิดละค่ะมีแค่นี้ละค่ะ
อืมถ้าเทียบพี่น้องจะยกหมดนี่เด้
ได้คือกันค่ะยังโทรมาคุยค่ะ
รถให้เพิ่นจักหาหมื่นเด้อ
จ้า <laughs>
<laughs> ซ้ำแถมตัวหนึ่งรถพี่น้องเฮาเป็นได ต่อให้พี่น้องได้เลยพี่น้องเฮาเป็นได
จ้าไว้แล้วปฏิวัติหวังจริง
นับเบิ่งราคาไปจังว่าจ่าดิ ต่อหาหมื่นกับแถมฟรีตัวหนึ่งหมดแล้ว โอ้แน่นอนแน่นอนพี่น้องเฮานี่นะครับ
โทรมาเลยค่ะ
อ่ามักตัวใด
รับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ว่าตื่น
มักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดนะครับให้พี่ให้น้องโทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นพี่น้องเฮามักแม่สาวเอาแม่สาวมักแม่ท้องเอาแม่ท้องมักแม่ลูกเอาแม่ลูก นี่นะครับ เบิ่งเอาเลย หรือว่ามักหมดทุกตัวยกหมดทุกตัวเลยพี่น้องเฮาเพิ่นมีราคาพิเศษให้นะครับอีกรอบนะครับเบอร์โทร
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สามเก้าสี่
สามเก้าสี่
เก้าสามสามห้าค่ะ
เก้าสามสามห้าเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์ ติดต่อได้ตลอดยี่สิบหกชั่วโมงพี่น้องครับ <laughs> สำหรับมื้อนี้พ่อไปสำนีสำหรับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ